ตรงนี้แหล่งข่าวเล่ามาต้อนรับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป๊ปซี่คะเริ่มต้นวันนี้พาไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อยถือว่ายิ้มได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็เป็นสถานการณ์ คือประเทศไทยนี่ ถ้าเทียบกับภูมิภาคนี่ของเราโอ้โหนิ่ง นิ่งตลอดนะนี่ นี่
สี่สิบหก วันค่ะ
สามรอบ
ค่ะ
ค่ะ สามรอบกับอีก สาม วัน
สามรอบของระยะฟักตัวของโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะครบสี่รอบก็วันที่ยี่สิบ
อืม
คือถ้าไม่มีปักกิ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่บอกว่ามันไม่มีการแพร่ระบาดแล้วนะ
อาจจะวางใจได้แล้ว
แต่พอมันมีปักกิ่งนี่ลุ้นลุ้นกันวันต่อวันว่าวันนี้มันจะมี
<chuckles>
ติดเชื้อในประเทศไหมอะไรเงี้ยนะครับถึงแม้ไม่มีเนี่ยนะครับบุคลากรทางการแพทย์อย่างหมอธีระวรธนารัตน์เนี่ยนะครับท่านก็ก็เป็นแฟนประจำหมอนะ
ค่ะ วรธนารัตน์ค่ะ โพสต์ค่ะ
ตั้งแต่
โพสต์ถี่ๆค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่คุณหมอเนี่ยทำกราฟิก
อืม
ช่วงนั้นเลยคือท่านท่านเนี่ยทำอยู่คนเดียวแล้วเราก็เอามาใช้แล้วก็เห็นตัวเลขการขยับขึ้นลงอะไรเงี้ย
แรกๆเลยเนาะ ค่ะ
แล้วคุณหมอวันนี้ก็โพสต์แล้วก็เตือนตลอดทุกครั้งนี่หมอจะเตือนตลอดว่า สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยห้ามกาดตก
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านนี่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยใครจะนึกนะครับว่ามันจะดีดกลับมาแล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า
อ๋อ สาม หลักก็มา
ใช่เพราะสถานการณ์ในกรุงโตเกียวเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนต้นเดือนมาเนี่ยนะครับก็ขยับไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับสามตัว
ค่ะ
แล้วก็วันที่แปดเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้า
อืม
วันที่เก้า สองร้อยยี่สิบสี่วันนี้คิดว่าจะลงโอ้โหวันนี้
ขึ้นมาอีก
ทะลุไปสองร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขสองร้อยยี่สิบสี่นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดใช่ครับเพราะ
อ๋อตั้งแต่มีการระบาดเลยเหรอคะ?
อืม
ว่าตัวเลขของเขาที่เคยสูงสุดเนี่ยสิบเจ็ดเมษายน
เท่าไรคะ?
อยู่ที่สองร้อยหกครับ แล้วก็ปลายพฤษภาคมเนี่ยมีการยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วจากนั้นมาเนี่ยการติดเชื้อก็ก็ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับแต่ว่าจากช่วงต้นเดือนมาเนี่ยตัวเลขขยับไป ร้อยต้นๆแล้วก็มาวันนี้เนี่ยขยับไปเมื่อวานนี้กับวันนี้ขยับไปสองร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ น่ากังวลนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีของ ญี่ปุ่นเนี่ยชินโซอาเบะเนี่ยก็บอกว่าก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วงกังวล
ค่ะ
แล้วท่านก็ตั้งข้อสังเกตครับบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการติดในระลอกสองเนี่ยนะครับตัวเลขของผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตเนี่ยลดน้อยลง
อืม
อื
แล้วก็ศักยภาพทางการแพทย์หมายถึงว่าเตียงของบุคลากรทางการแพทย์อะไรเนี่ยคือขณะนี้เนี่ยคนไข้เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในโรงพยาบาลมากจนล้นเหมือนอย่างช่วงเดือนเมษายนซึ่งตอนนั้นก็หวั่นหวั่นวิตกสถานการณ์ขณะที่ผู้ว่าราชการของเมืองโตเกียวเนี่ยแหละครับยูริโกะโกอิเกะเนี่ยนะครับท่านก็ออกมาเรียกร้องให้คนในกรุงโตเกียวเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังตลอดเวลาคือคือบอกว่าจะกลับไปใช้มาตรการฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับคงไม่ทำละ
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจที่มันน่าจะกระเตื้องขึ้นจากการที่คนออกมาใช้จ่ายเนี่ยนะครับมันก็จะกลับไปสู่สถานการณ์เดิมที่ก็เป็นข้อกังวลของรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็จะเชื่อว่าจะไม่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเว้นแต่ว่าตัวเลขนี่มันยังทะลุไปหลักสามหลักอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่แล้วสิ่งที่ทางนางยูริโกะโกอิเกะเนี่ยครับออกมาเรียกร้องก็คือให้คนญี่ปุ่นเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
วัยฉกรรจ์เนี่ยนะครับยี่สิบกว่าถึงสามสิบกว่าไปปลายนะครับคนพวกนี้ก็จะไปเที่ยวผับเที่ยวสถานที่
อืม
กลางคืนไปดื่มกินไปร้านอาหารเนี่ยครับคนกลุ่มนี้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ติดเชื้อจากการติดครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นตัวเลขที่นางยูริโกะโคอิเกะก็บอกว่าเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็มีการประสานกับทางร้านผับทั้งหลายเนี่ยครับในเรื่องของการดูแลความสะอาดอันนี้ก็เป็นส่วนของญี่ปุ่นนะครับไปดูออสเตรเลียครับสถานการณ์ในออสเตรเลียในรัฐวิกตอเรียนี่ก็ยังน่าเป็นห่วงเช่นกันเพราะว่าตัวเลขนี่ก็ขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่วันจันทร์นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในกราฟิกที่เห็นนี่ซ้ายมือนะครับเป็นช่วงเดือนมีนาคมเราก็จะเห็นว่าตัวเลขที่เริ่มขยับระลอกแรกเนี่ยนะครับจะไปอยู่ที่เกินห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วช่วงเดือนจากมีนามาเนี่ยเมษาพฤษภาเริ่มนิ่งก็ลงมานะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับไม่มีการติดเชื้อถึงกับเป็นศูนย์แต่ว่าปลายเดือนมิยอเนี่ยก็เริ่มขยับนะครับแล้วก็มาต้นกรกฎานะครับในช่วงตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยนะครับของของจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขในวิกตอเรียเนี่ยนะครับขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
อ้อ ค่ะ อืม
วันอังคารหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
วันพุธหนึ่งร้อยสามสิบสี่วันพฤหัสหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับแล้ววันนี้ครับไปสองร้อยแปดสิบแปด
โอ้โฮ
โอ้โหมันเป็นสถานการณ์ที่ในส่วนของทางทางรัฐที่อยู่ติดกันนี่นะครับนิวเซาท์เวลส์เนี่ยก็เลยต้องมีมาตรการที่ว่าห้ามเดินทางข้ามข้ามเขตแดนก็มีการดำเนินการมา
อืม ค่ะ
สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับในภาพที่เห็นก็เป็นนิวเซาท์เวลส์เนี่ยก็เป็นรัฐที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงซิดนีย์แล้วในนิวเซาท์เวลส์เนี่ยนะครับสถานการณ์การติดเชื้อเนี่ยถือว่านิ่งเลย
อืม
ตลอดช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ขณะนี้ก็คือควบคุมสถานการณ์ได้พอมันเกิดการระบาดที่วิกตอเรียเนี่ยก็สร้างความกังวลมากแล้ววันนี้ครับรัฐมนตรีรัฐบาลของครม.ของรัฐบาลออสเตรเลียนี่นะครับมีการประชุมสถานการณ์ฉุกเฉินครม.ฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วก็มีข้อสรุปอันหนึ่งก็คือ ควบคุมการเดินทางเข้ากลับเข้าประเทศออสเตรเลียของคนออสเตรเลีย
อืม
คือเขามีการไปสำรวจนุ่นว่าในแต่ละสัปดาห์นี่นะครับประมาณตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน
อืม
วันนี้นี่เขาหารสองเลย
ครึ่งเลย
หันเหลือ สี่พัน เลย
โอ
อืม
แล้วตั้งแต่วันนี้ที่มีมติไปเนี่ยนะครับ
้ ค่ะ
ก็ห้ามคนออสเตรเลียเนี่ยนะครับคือถ้าถ้ากลับเนี่ยก็ให้อยู่ในสัดส่วนที่กำหนดไว้
อืม
อืม
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นมาตรการในการควบคุมเพราะว่าคนที่กลับมานั้นจะต้องเข้าควอรันทีนจะต้องกักบริเวณ
อ๋อ
สิบสี่ วัน
ค่ะ
แล้วครั้งใหม่ตั้งแต่เริ่มครั้งใหม่เนี่ยนะครับคนที่กลับมาเนี่ยต้องจ่ายค่าควอรันทีนหรือกักตัวเอง สิบสี่ วัน
อ๋อ เพราะเขาต้องเอาคนที่มีอยู่ในประเทศต้องดูแลกันก่อน
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าต้องจ่ายเงินเองไงคือ
อืม
เออ
ต้องจ่ายเงินเองเพราะว่าเพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับทางรัฐเนี่ยก็ยัง
ก็ถ้าคุณอยากกลับมาก็
จ่าย
ดูแล
จัดหาให้
ให้
แต่ถ้าอยากอยู่ first class เลยเนี่ยนะครับก็ต้องจ่ายเองแต่ว่ารัฐเขาก็ดูแลในส่วนที่สถานที่ทั่วไปซึ่งก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทางทางรัฐบาลไทยนี่ในเรื่องนี้ก็ต้องถือว่าได้รับคำชื่นคำชื่นชมมากเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในออสเตรเลียนี่ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องเฝ้าจับตาดูนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีการเรียกร้องแต่ว่าไม่ใช่เป็นการบังคับ
อืม ค่ะ
อืม
เรียกร้องให้คนวิกตอเรียเนี่ยจะต้องใส่หน้ากาก
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไม่เข้าใจนะ
ว่าทำไมเขาไม่ใส่เนาะของเราเนี่ย
นะนุ่นนะ เออ
เรียกร้องแป๊บเดียวไม่บังคับอะไรมากเรารีบใส่เลย
ใส่ทุกคนเลย
ใช่ของเขานี่เหมือนกับว่าทางนายกรัฐมนตรีของรัฐวิกตอเรียเนี่ยก็มาเรียกร้องในส่วนนี้ว่าควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับในการออกนอกบ้าน
ค่ะ
เดินทางไปในส่วนของใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางนายกก็บอกว่ามันมีความสำคัญและมีความจำเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นสาเหตุที่ทำให้การติดเชื้อมันกลับขึ้นมาอีกเนี่ยเพราะว่าไปผ่อนปลน
อืม ค่ะ อื
อืม
ไปผ่อนคลายแล้วก็ไม่ระมัดระวังออกไปไหนก็
ม การ์ดตกหมดเลย
ไม่ใส่เออคือสรุปก็คือกาดตกแล้วล่ะ
อืม
อืม
อย่างที่เราพูดกันเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของชุมชนที่ยังมีการแพร่ระบาดในสิบชุมชนใหญ่ๆตามรหัสไปรษณีย์เนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือล็อกดาวน์ไปถึงหก หกสัปดาห์เลย
อืม
ไม่ใช่ถึงปลายเดือนนี้นะครับเพราะสถานการณ์ในช่วงจากนี้ไปเนี่ยถ้าตัวเลขยังขยับขึ้นเนี่ยนะครับโอ้โหผมว่าก็เป็นสถานการณ์ที่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้และ
ค่ะ
ค่ะ
อ้อ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในในออสเตรเลียในวิกตอเรียเนี่ยนะครับหรือว่าในกรุงโตเกียวเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาที่บ้านเราเพราะว่าเรื่องของสถานที่เที่ยวกลางคืนซึ่งตอนนี้เปิดเต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วหมอธีระก็เตือนตลอดหมอประสิทธิ์ก็เตือนตลอดคือผมว่าทุกหมอเลยอ่ะเพราะว่าเขาคือหมอนี่
อืม ค่ะ
แทบจะฟันธงเลยว่ายังไงก็มาแน่ระลอกสอง
ก็เห็น ใช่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 คือคือคือมันไม่มีทางไม่มานะเขามั่นใจขนาดนั้นพูดทุกวัน
อืมค่ะ โอ้โฮ
จนเราก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมา
จนเราหลอนแล้วนะ
เออ
ก็แสดงว่าถ้ามาจริงแสดงว่ามันต้องมีพวกเชื้อที่มันเป็นที่เรียกว่า
<chuckles>
asymptomatic ก็คือเออไม่แสดงอาการและอยู่ในอยู่ในตัวเราอะไรนี่ครับเพราะนั้นก็ยังต้องห้ามการ์ดตกครับและอย่างที่หมอธีระพูดตลอดคือใส่หน้ากากออกข้างนอกไปไหนต้องใส่ตลอดเวลาแล้วก็มี
ไม่แสดงอาการ ค่ะ อืม
น้ำยามีเจลล้างมือมีระยะห่าง
ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ทั่วโลกนะครับตัวเลขของยอดสะสมผู้ติดเชื้อเนี่ยมากันเร็วมากครับสิบสองล้านสี่ นุ่นเมย์คิดดูเนี่ยมันจะไม่มาเร็วยังไงได้เนี่ย
อา
เออ
ติดเฉลี่ยวันละสองแสนน่ะ
คือ และเดี๋ยวนี้สหรัฐยืนที่
พุ่งเลย
หกหมื่น แล้วนะอื
เออวันละสองแสนซึ่งเมื่อก่อนสหรัฐนี่หมื่นกว่าสองหมื่นนี่ก็แบบ
ม ค่ะ
ตกใจแล้วนะเออ
สะดุ้งเลยเออ
เออ
แล้วยอดผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะครับห้าแสนห้า
ค่ะ
ค่ะ
คิดเป็น สี่จุดสี่ ละเหลือสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็คือลงมาเรื่อยๆจากห้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูสหรัฐอเมริกา หกหมื่นหนึ่งพัน ติดเชื้อสะสมสามล้านสองนะครับเสียชีวิตหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ก็มีตัวเลขนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นมาสามล้านเนี่ยมีรัฐไหนที่ติดเชื้อมากที่สุด
บราซิล ค่ะ อืม
วันนี้ก็ไปตามดูตัวเลขนะครับก็มีกราฟิกมาให้ดูนะครับสูงสุดครับอย่างที่คาดการณ์ก็คือ
นิวยอร์กค่ะ
นิวยอร์กครับ
อืม
เกือบ สี่แสน
ค่ะ
อืม
จากสามล้านเนี่ยนะครับนิวยอร์กเกือบ สี่แสน สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รองลงมาก็แคลิฟอร์เนียครับ สองแสนเก้า เท็กซัสฟลอริดานั้นอยู่ทางตอนใต้นะครับ สองแสนสอง นิวเจอร์ซีย์แสนเจ็ดอิลลินอยส์แสนห้าแมสซาชูเซตส์แสนหนึ่ง อาริโซนากับจอร์เจียก็อยู่ทางตอนใต้ครับ
ค่ะ
แสนแปดพันแสนแปดพันกับอ๋อแสนแปดหมื่นแสนแปดพัน
แสนแปดพันกับ แสนสามพันค่ะ
กับแสนสามพันแล้วก็เพนซิลเวเนีย
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์เนี่ยนะครับในที่เห็นสิบ สิบรัฐเนี่ยนะครับมีอยู่สี่รัฐครับเท็กซัสฟลอริดาอาริโซนาแล้วก็จอร์เจียเป็นสี่รัฐที่มาจากทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อืม
แล้วประเด็นเนี่ยครับทางดรแอนโทนีฟาวชีนี่ท่านก็ออกมาตั้งข้อสังเกตช่วงหลังนี้รู้สึกจะออกมาบ่อยขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วก็พูดความเห็นในสิ่งที่สังคมก็อยากฟังเพราะว่าท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้แล้วก็การระบาดเนี่ยดรแอนโทนีฟาวชีท่านบอกว่าสาเหตุที่รัฐทางตอนใต้ของสหรัฐเนี่ยนะครับติดเชื้อค่อนข้างมากเนี่ยนะครับก็เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางทางการแพทย์
ค่ะ
ที่มีการบอกไว้ในเรื่องของการใส่หน้ากากการเว้นระยะห่าง
อืม ค่ะ
อืม
ผมว่าดรแอนโทนีฟาวชีเนี่ยท่านคงเห็นภาพที่เกิดขึ้นนะในสังคมอเมริกาเนี่ยนะครับการใส่หน้ากากนี่เป็นอะไรที่โอ้โหมันคงจะลำบากยากเย็นครับ
ค่ะ
แล้วก็ดรฟาวชีก็ยังเรียกร้องว่ายังจะต้องระวังตัวป้องกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อหลายรัฐเนี่ยนะครับที่ยังติดรุนแรงก็เพราะว่ามีการปลด คลายล็อกในส่วนของล็อกดาวน์เนี่ย
เออ
อ๋
เร็วเกินไป
ค่ะร้านอาหารผับบาร์เปิดเพียบเลยนะก่อนหน้า
อ อืม
ใช่ครับแล้วตอนนี้นี่อย่างในแคลิฟอร์เนียนี่ซึ่งมาอันดับสองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ปิดบาร์ไนท์คลับร้านอาหารเพราะว่า
นั้น ค่ะ อืม
บาร์ไนท์คลับเนี่ยกับร้านอาหารเนี่ยก็เป็นสถานที่มันเหมือนกับมันเป็น เป็นโมเดลทั่วโลกอ่ะ
ค่ะ
สถานที่ล่อแหลมนะพี่เป๊ปซี่เจอหมดเลยอะ
ใช่ ใช่อย่างในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ
อิแทวอน
ใช่อิเทวอน
เออ
ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นชินจูกุนะครับในวิกตอเรียนี่ก็ใช่
ชินจูกุ
ค่ะ
แล้วในแคลิฟอร์เนียก็ใช่เพราะฉะนั้นก็กลับมาวกกลับมาที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มัน
อืม
น่าห่วงเนาะ
โอ๊ย
คือ
สิบ วันแล้ว สิบ วันแล้ว
เออ
อืม นี่ตอนนี้ก็สามรอบนะครับพอครบสี่รอบเนี่ยจะเท่ากับปักกิ่งเลย
อืม
แล้วเราจะแซงปักกิ่งไหมจะถึงไหมเพราะปักกิ่งเนี่ยถึงห้าสิบหกวัน
ค่ะ
มาเจอเลย
ไม่มีแล้วก็มีแล้ววันนี้ปักกิ่งก็ยังมี ลายสองลายสามลายเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ต้อง
ค่ะ อืม
ติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ อะ เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ ก็ยังเป็นอะไรที่ยังการ์ดตกไม่ได้อะ มองบ้านอื่นแล้วก็มามองบ้านเรานะคะ
ครับ
อ่า สลับไปดูกรณีถัดไปเป็นเรื่องการเมืองนะคะ
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับครับ
ค่ะ เรื่องของพลังประชารัฐเนี่ย ครม.เนี่ย ปรับเล็กหรือว่าไม่ปรับเลยดีคะ
ต้องปรับละแล้วปรับเนี่ยน่าจะเป็นการปรับปรับเล็กเพราะถ้าปรับใหญ่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห
<chuckles> ค่ะ อืม
ยุ่งเลย เพราะว่าโอ้โหหลายคนอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยครับแต่ว่ากลับไป
จ่ออยู่เลยเนาะ
เออ
ดูเหตุการณ์เมื่อวานก่อนนู่นกับเมย์
ค่ะ
คือเมื่อวานนี้เราก็วิเคราะห์กัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีกรณีคุณศิระออกมา
ออกมา
เอ
ใช่ไหมครับ
ทวงบอกว่าเป็น
ซึ่งคุณศิระ
อ
ตำแหน่งของพรรค อา
ใช่ ประเด็นคุณศิระเนี่ยฟังได้
ค่ะ
เพราะว่าคุณลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเนี่ยแล้วคุณไม่ลาออกจากรัฐมนตรีที่เป็นโควต้าของพรรคเนี่ยเฮ้ยทำได้ยังไง
อืม
ต้องคืนให้ด้วย
เออแล้วผมก็คิดว่าพอศิระออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยครับมันจะมีลูกตามมาอีกไง
เออ
คือหมายความว่าในพรรคจะมีการกดดันจะมีการเรียกร้องให้ลาออกแสดงสปิริตเพราะถ้ามีการลาออกเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การปรับครม.เลย
อืม
แต่ขณะนี้เนี่ยมันนิ่งๆอยู่แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่วันนี้น่าสนใจมากคุณเมย์
อืม
ค่ะ
คือวันนี้เป็นการประชุมพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
เออ
แล้ว บิ๊กป้อมเนี่ยนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ไปร่วมประชุมด้วยเมื่อกี้ผมก็ดูรายงานข่าวของของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณอนุชา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีความเห็นที่น่าสนใจมากแล้วผมว่ามันสะท้อนบอกถึงสิ่งที่
เออ
ลุงป้อมเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยภารกิจทำอะไรแล้วเรื่องการปรับครม.เนี่ยมันจะไปยังไง
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่ลุงป้อมพูดหน่อย
เพราะว่า ถูกต้องวันนี้พลเอกประวิตรบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อทำความเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีปรองดอง ตนยอมสละทุกอย่างมาที่นี่ ตนไม่ได้อะไร ไม่ได้เงินเพิ่ม แต่เสียสละเวลามาทำเพื่อทุกท่าน มาทำเพื่อทุกคน ตนรักพวกท่านทุกคนเท่าเท่ากัน อยากให้ทุกคนมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขอร้องอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ภายในพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ใช่มีข่าวตีกันเอง อย่างนี้ไม่ไหว การที่ตนต้องลงมาเพราะมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ตนเข้าใจพวกท่านทุกคนว่าต้องการความยุติธรรม ความเสมอภาค ต้องลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทั้งหมดขอฝากกับทุกท่านด้วยว่าอยากให้รักกันจริงๆ ให้สามัคคีกันจริงๆ เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือแบ่งกลุ่ม ไม่เอาแล้ว ตนขอร้องเลย เรื่องที่แล้วแล้วมาไม่เอาแล้วนะ จบไปนะ และตั้งแต่นี้ต่อไปตนเป็นคนรับผิดชอบ
อื
เป็นไงคุณนุ่นฟังแล้วเคลิ้มเลยไหม
ม
เออต้องเชื่อพี่
คือเขาจะ
เออ
ใหญ่เลยนะ
เขาเขาต้องเชื่อนะว่าอย่า เรา เรา เขารัก รักทุกคนแล้วต้องสามัคคีกัน
ใช่ แล้วพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับโอ้โห ไม่ค่อยได้ยินพูดอะไรยาวๆอย่างนี้นะ
ใช่แล้ว
อืม
แล้วพูดเป็นแบบ
แล้วนี่เออ
เป็นแบบภาวะผู้นำนะเออ
เป็นประโยคเลยนะ
แล้วไปดูประวัติท่านเนี่ยนะครับท่านเป็นพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์
อื
เป็นนายของพี่ป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นนายของนายกรัฐมนตรี
ม ลุงตู่
เออแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นต้นกำเนิดของคำพูดที่นักข่าวสายทหารก็จะพูดกันว่าเป็นพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์เพราะว่า
อือฮึ
พอท่านขึ้นมาเป็นผบทบเนี่ยครับหลังจากช่วงที่ท่านขึ้นมาเป็นเนี่ยก็มีการเหมือนกับเป็นการวาง
ว่า
วางให้คนรุ่นน้อง
ผบ. ทบ. ต่อไปนี่ต้องเป็นบูรพาพยัคฆ์หมดเลย
เออ ที่อยู่ในกลุ่มของเนี่ยนะครับขึ้นมาก็ทำให้ได้รับ ความชื่นชมในส่วนของบูรพาพยัคฆ์แต่ว่าในส่วนของกองทัพเนี่ยมันก็มีความไม่สบายใจ
เออ มันเลยกลายเป็นไม่เท่าเทียมอะเนาะ
ในอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วตอนหลังเนี่ยมันก็มีการปรับแก้เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยก็แทนที่จะวางบูรพาพยัคฆ์ก็ไป
ค่ะ ก็เริ่มมีวงเทวัญมา
อ่าก็มีมีทางในส่วนของอย่างเนี่ยบิ๊กแดงเนี่ยครับพลเอกพิรัชต์เนี่ยท่านก็ไม่ใช่
ค่ะ บูรพาพยัคฆ์
บูรพาพยัคฆ์นะครับก่อนหน้านี้พลเอกเฉลิมชัยศรีธิศาสตร์ท่านก็ไม่ใช่บูรพาท่านก็มาจากตรงนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้คนมองกองทัพในปัจจุบันความสามัคคีในกองทัพมันก็เกิดเพราะถ้าเป็นบูรพาพยัคฆ์อย่างเดียวเนี่ยครับไอ้ทหารที่มาจาก
อืม
ส่วนอื่นเนี่ยขึ้นไม่ได้เนี่ย
สายอื่นอะเออค่ะ
มันเคยมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ
อืม
เนี่ยครับคือพลเอกประวิตรแล้วฟังท่านพูดเนี่ยนะครับผมบอกโอ้โหมานี่ถูกจังหวะเลยมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วพูดจาอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วยังมีอีกท่อนหนึ่งนะครับหลังจากนี้มีให้สัมภาษณ์นักข่าว
อืม
นักข่าวก็ถามเรื่องการปรับครม.ไง
อืม
พลเอกประวิตรนี่ตอบชัดเจนเลยครับเรื่องการปรับครม.นี่เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีเลยจะไปรู้ได้อย่างไร
ค่ะ
อื
เออ
เออ
ม
แล้วยังบอกด้วยนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ถามว่าจะส่งรายชื่อครม.ใหม่เนี่ยกดดันนายกไหม
ค่ะ
พลเอกประวิตรบอกว่า ผมไม่ส่ง
อืม
แล้วก็ขอย้ำว่าเรื่องครม.ต้องไปถามนายกเนี่ยเพราะนั้นเมื่อวานนี้ถ้าฟังสิ่งที่พลเอกประวิตรพูดวันนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
กลับไปดูสิ่งที่คุณศิระออกมาพูดเมื่อวานคือคือทางนู้นจบข่าวเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เอ
เพราะว่ามันจะ
เออ
อ
ไม่มีการเขย่าต่อแล้วถ้าไม่มีการกดดันเนี่ยนะครับนายกก็สบายใจ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพรรคพลังประชารัฐเนี่ยลุงป้อมท่านก็บอกว่าเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคเมื่อท่านไม่ส่งรายชื่อไปเนี่ยการปรับครม.ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะไม่ไม่เกิดเร็วอ่ะเพราะมันไม่จำเป็นไง
อืม
คือมันยังไม่มีใครออกที่จะต้องเรียกรีบเรียกร้องเพื่อที่จะให้มีการไปปรับครม.นะครับแต่ว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ปรับมันก็ไม่ได้
เออ
คือพูดถึงถ้าเกิดสมมุติว่ามีการปรับจริงนะคะ คนที่มาเนี่ยจะดูภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีนะ
ก็ต้องดูในส่วนของมันมีในเรื่องของทีมเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูโควต้าคนนอกหน่อยนะครับเดี๋ยวดูกราฟิกนิดหนึ่งจะได้อธิบายในส่วนของเรื่องโควต้าคนนอกเพราะว่าในการ
ค่ะ
ตั้งครม.หลังเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนามาเนี่ยครับ
ค่ะ
มีคนนอกเนี่ยนะครับหกคน
อืม
ที่ตั้งขึ้นมานะครับ ก็มีคุณสมคิดมีคุณวิษณุมีพลเอกประวิตรนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นคนนอก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นคนในแล้วเพราะเป็น
ใช
อืม
หัวห่น้าพรรคนะครับมีพลเอกอนุพงศ์นะครับอยู่มหาดไทยท่านดอนปรมัตถ์วินัยนี่ว่าการต่างประเทศแล้วก็พลเอกชัยชาญช้างมงคลอันนี้ก็คือโควต้านอกนะครับ
ช่วยกลาโหมค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของ อุตมะหรือว่าในส่วนของสนธิรัตน์เนี่ยไม่ถือว่าเป็นคนนอก
เป็นของพรรคนะ
เพราะว่านี่เป็นโควต้าของพรรคและนี่คือสิ่งที่
ค่ะ
เออ
ศิระเนี่ยออกมากดดันแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าลุงป้อมยืนอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าจะไม่มีการกดดันไม่มีการส่งชื่อ
อืม
ให้เป็นดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพราะฉะนั้นการปรับครม.เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาก็ขึ้นอยู่ที่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะเห็นความเหมาะสมในช่วงไหนนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยก็มีบุคคลที่ถูกระบุตลอดเวลาว่าจะเป็นคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีสองคนแน่นอน
อา
ค่ะ
อนุชานาคาสาย
คุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
ใช่สองคนนี้แล้วถ้าดูตำแหน่งที่จะหลุดแน่ๆนะครับถ้ามีการปรับเนี่ยก็คือรัฐมนตรีอุดมศึกษา
อืมคุณชูวิทย์
แล้วก็รัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะพอกับสองคน
อา
แล้วที่ผมฟังมาจากแหล่งข่าวเล่ามาที่อยู่ในพรรคเนี่ยนะครับก็ยังเชื่อว่าการปรับเนี่ยมันน่าจะเป็นการปรับเล็ก
ค่ะ
เพราะประชาธิปัตย์ฟังมาล่าสุดนะครับแหล่งข่าวอีกคนหนึ่งที่ได้คุยกับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ยืนยันว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไม่น่ามีการปรับ
อืม โอ้
อ๋อ
พรรคภูมิใจไทยก็ไม่น่ามีการปรับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรปชของลุงกำนันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการสลับกระทรวงกัน
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการปรับเฉพาะในส่วนของพลังประชารัฐในทีมเศรษฐกิจนั้นตอนนี้ทายใจนายกเลยครับซึ่งทางวิษณุก็บอกว่าไม่มีใครทายถูกหรอกว่า
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านคิดยังไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกับคุณสมคิด
อืม
อืม
แล้วคุณสมคิดวันนี้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านถอดใจนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านพร้อมไปแต่ถ้าต้องทำงานต่อเนี่ยผมว่าก็อยู่แล้วทีมเศรษฐกิจที่จะเป็นโควต้ากลางเนี่ยนะครับ
เออ
รัฐมนตรีโควต้านอกที่มีหกคนนะครับประวิตรไม่อยู่แล้ว
อืม
ดอนก็ไม่น่าอยู่แล้วก็อาจจะมีในส่วนของสนธิรัตน์หรืออย่างอุตมะอาจจะมาเป็นโควต้ากลางแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือพลังงานอาจจะถือเป็นโควต้ากลางในส่วนของนายกรับผิดชอบ
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะให้สองคนอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือถ้ามีคนอื่นมาเติมมาเสริมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยแหล่งข่าวหลายคนที่คุยด้วยเนี่ยก็บอกว่ามันต้องเป็นการปรับเล็กแล้วปรับเล็กเนี่ยนะครับโอกาสที่คุณชัชวาลคงอุดมจะเบียดเข้ามาเนี่ยครับตอนนี้บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วย
อืม
โอ
โอ
เพราะ
้
้
ว่ามัน มันมันไม่ได้ปรับใหญ่ที่จะเขย่าทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วคุณ
ค่ะ
อ๋อ
ชัชวาลนี่ก็ตั้งความคาดหวังมาตลอดเลยนี่ครับแต่ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยอาจจะต้องประคองสถานการณ์อย่างนี้ไปแล้วก็ปรับในส่วนที่มีการออกสุวิทย์มีสินทรีนี่น่าจะหลุดแน่แล้วคุณ
อืม
ค่ะ
ดอนก็ลงชื่อไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็ไม่น่าเกินตรงนี้นะครับส่วนทีมเศรษฐกิจถ้ามีคนใหม่เข้ามาก็น่าจะมาเสริมผมไม่คิดว่าจะเป็นการยกทีมออกเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นลักษณะของบิ๊กตู่ครับ
อืม ค่ะแล้วเรื่องของเวลาการปรับจะขยับมาเร็วขึ้นไหมพี่เป๊ปซี่
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของนายกตัดสินใจนะครับเดี๋ยวมีเวลาเหลือสามนาทีนี่เดี๋ยวไปสถานการณ์ในส่วนของเรื่องเครือข่ายภาคประชาชนเนาะ
เออ ค่ะอะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ไปแจ้งความ เฟซอวตารไว้นี่นะครับก่อนเข้ารายการเนี่ยผมก็ได้รับข้อมูลจากเพื่อนๆที่อยู่ในส่วนของ กลุ่มประชาชนปกป้องสถาบันนะครับบอกว่ามันมีความคืบหน้าของผู้กระทำผิดนะครับที่ได้แจ้งความไว้แล้วเนี่ยเมื่อสองเดือนที่แล้วนะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยทางปอทเนี่ยนะครับ กองบังคับการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็ประสานไปที่โรงพัก
ปราบปรามอาชญากรรม ค่ะ อืม
ทั่วประเทศที่มีการแจ้งความเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดครบถ้วน แล้วก็ตามวิธีและกระบวนการเพียงพอที่จะออกหมายเรียกได้หกคนดังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
คนที่หนึ่งเนี่ยอยู่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ชายคนที่สองผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปีอยู่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนคนที่สามเป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดคนที่สี่เป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ที่แม่สอดตาก
ค่ะ
คนที่ห้าเป็นผู้หญิงยี่สิบเจ็ดปีนะครับอยู่นามนกาฬสินธุ์คนที่หก ยี่สิบสองปีอยู่ที่บางละมุงชลบุรี
อ๋อ
ก็มีทั้งเหนืออีสานตะวันออกและก็ใต้คนเหล่านี้นะครับหกคนเนี่ยคือแจ้งความไว้แล้วเนี่ยผมว่าประมาณ สี่ถึงห้าสิบ
อืม
แล้วก็มีการส่ง เฟซอวตารไปรวมถึงชื่อบุคคลที่ทางเครือข่ายเนี่ยตามจนเจอ
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าเป็นคนเดียวกันกับเฟซอวตารแล้วส่งไปให้ปอทเนี่ยปอทก็ยืนยันว่าใช่คนเดียวกันแล้วเรื่องนี้ก็ส่งกลับมาที่
โอ้โฮ
สถานีตำรวจที่มีการรับแจ้งความไว้นะครับเพราะฉะนั้นหกท่านนี้เนี่ยครับภายในไม่เกินอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยน่าจะมีได้รับหมายเรียกแล้วจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีหมายเรียกที่ออกมาทยอยออกมามากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการเตือนกันนะครับในส่วนของ คนที่ยังคึกคะนองโพสต์เฟซอวตารใช้ชื่อปลอมแล้วไป fake news ไปหมิ่นไปจาบจ้วงเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการแจ้งความเนี่ยนุ่นเชื่อไหมว่า
ค่ะ
สถานการณ์ในเรื่องนี้ดีขึ้นเยอะ
คนมันเริ่ม
โดยเฉพาะ
นุ่นว่าคนมันเริ่มระวังนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับโดยเฉพาะในผมเข้าไปดูใน Royalist Marketplace เนี่ยนะครับระมัดระวังมากขึ้นพวกอวตารที่อยู่ในกัมพูชาหลังกรณีของวันเฉลิมโอ้โหหายเลย
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของปวินเองเนี่ยนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด
อืม
เพราะมีคนไทยในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่ไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคนไทยที่เกียวโตเนี่ยก็เหมือนกับไปดูว่าคุณปวินอะไรยังไงผมว่ามันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ออกมากดดันคนพวกนี้ว่าอย่าโพสต์ข้อความอะไรในลักษณะอย่างนี้เหมือนกับที่เมื่อวานนี้ที่เรามาพูดถึงทางแอนดรูว์แม็กเกเกอร์ทางปวินที่ไปโพสต์เรื่องในหลวงไปอยู่เยอรมันไม่ได้อยู่ไทยทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
fake news แต่ว่านี่คือสิ่งที่มีการพยายามปั้นเรื่องพยายามสร้างขึ้น
บิดเบือนกัน
ทำลายความเข้าใจทำสร้างความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยครับก็ต้องระมัดระวังครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็คือไม่พ้นแน่นอน อวตารแค่ไหนรู้ไปถึงที่อยู่เลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เป๊ปซี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ